ครับ ผมนายสันติ ธีระขจรกิจ รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์หกห้าแปดหนึ่ง ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ หรือบทที่ หก ครับ ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์แบ่งออกเป็น เจ็ด หัวข้อใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ดิจิตอล หรือรหัส สอง Virtual หรือเสมือน สาม อินเทอร์เน็ต อีเมล สี่ อิเล็กทรอนิกส์ แบ่งออกเป็น หนึ่ง หัวข้อคือเกมออนไลน์ ซึ่งเกมออนไลน์แบ่งออกเป็น สอง ข้อก็คือพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊ก ส่วนข้อที่ ห้า คือ e-business หรือธุรกิจ ธุรกิจแบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อคือ การตลาด e-marketing การซื้อ การเงิน หก e-commerce หรือการพาณิชย์ แบ่งออกเป็น สอง หัวข้อคือสินค้าที่มีตัวตน สินค้าดิจิตอล อันสุดท้ายคือ e-government หรือ e-document ผมขอจบการนำเสนอครับ